อัปเดตเคสคุณลุงบุญโทนช้างท้องอืด วันนี้ดีขึ้นมาหน่อยค่ะ เริ่มทานได้แล้ว หมอดีใจมาก ขอยกสองนิ้วหน่อยเหอะเบาๆ ไหนๆก็เริ่มกินได้แล้ว ขออนุญาตหั่นต้นกล้วยให้กินหน่อยเหอะ แต่ถึงคุณลุงบุญโทนจะเริ่มกินได้ อือก้อนใหญ่ที่อุดตันอยู่ก็ยังไม่ออกนะจ๊ะ แต่ก็สามารถตดได้แล้วค่ะเล็กน้อย ดูหน้าหมอสิคะ ด้วยความที่ยังอื้อไม่ออกหมอก็ยังเครียดอยู่ วันนี้ก็เลยให้ยากระตุ้นลำไส้อีกรอบค่ะ บวกกับการล้วงกระตุ้นด้วย
Okay.
วันนี้เริ่มมีแรงขึ้นมาหน่อยเตะพี่ควานได้แล้ว ก็เลยต้องมัดขาแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนการวัดไข้นะคะ
เก้าสิบเจ็ดจุดสองไม่คายนะคะ
ไม่คายนะคะ
อุณหภูมิร่างกายยังปกตินะคะ ไม่เป็นไข้ หลังจากล้วงกระตุ้นเสร็จหมอก็ให้กินยาขับลมค่ะ และในที่สุดขี้ก็ออกมาแล้ว หลังจากก้อนแรกออกมาก้อนอื่นๆก็ตามมาเรื่อยๆค่ะ และก็เริ่มกินได้ หลังๆ คือคุณลุงบุญโทนสามารถที่จะอึได้เอง โดยไม่ต้องล้วงกระตุ้นหรือว่าให้ยากระตุ้นลำไส้แล้วค่ะ อาหมอเซลฟี่กับอึหน่อย อุตส่าห์ลุ้นกันเป็นคืนๆซึ่งเราก็สังเกตเห็นว่าตอนนี้ท้องยุบลงเยอะมากแล้วนะคะ เมื่อสบายท้องแล้วก็กินใหญ่เลยค่ะคราวนี้ กินไม่หยุดเลย ก็มันหิวอ่ะ กินอะไรไม่ได้ตั้งหลายวัน ถ้าใครติดตามตั้งแต่ อี พี แรก คุณลุงบุญทนเป็นช้างที่มีอายุเยอะแล้วนะคะ ก็เลยจะมีปัญหาการอึไม่ออกหรือว่าท้องอืดบ่อยๆ แต่รอบนี้บอกเลยว่าหมอหนักใจมากค่ะ เพราะว่าลมในท้องเยอะมาก กลัวคุณลุงจะหายใจไม่ออก แต่ตอนนี้สามารถอึแล้วก็ตดเองได้แล้วนะคะ สังเกตเห็นว่าท้องยุบลงเยอะมาก และวันนี้ก็ได้กลับบ้านแล้ว ก่อนกลับก็ขอจกดากสาวสักหน่อยดากสาวนี้มันหอมชื่นใจจริงๆ
ยกมาทำไม
ไหนๆแล้วก็ชิมด้วยเลย คุณลุงบุญโทนบอกว่าก่อนกลับก็ขอสักหน่อยแล้วกันนะ
เอาเข้าปาก
และมาถึงวันที่คุณลุงบุญโทนต้องกลับบ้านค่ะ ล่ำลาคุณหมอสักเล็กน้อย ขึ้นรถกลับบ้านแล้ว ตอนมาเดินไม่ค่อยไหว แต่ตอนกลับนี่ขึ้นรถไวเชียวนะลุง บ๊ายบายนะ คุณลุงบุญโทน